สวัสดีค่ะ ดิฉันวุฒินีทับทองและประชาชาติมอเตอริงวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กับเจ้ารถ Eco Car รุ่นขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งนะคะ ในตระกูลของ Yaris สำหรับ Yaris Hatchback หรือ Yaris 5 ประตูนะคะเวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน 2023 นะคะ หลังจากปีที่แล้วเนี่ย Toyota เพิ่งแนะนำตัว Yaris Ativ หรือรุ่นซีดานออกมาสู่ตลาดนะคะ ก็เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายเลยทีเดียว กลับมาครั้งนี้สำหรับ Yaris Hatchback เขาไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะตรงนี้หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการออกแบบภายนอก แล้วก็ออปชันภายในห้องโดยสารนะคะ รวมถึงนำตัวระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เข้ามาใส่นะคะ หากจะย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่เมื่อปลายปี 2548 Toyota ประเทศไทยได้แนะนำรถยนต์ Toyota Yaris ออกสู่ตลาดบ้านเรา จนมาถึงณวันนี้เมื่อปลายปี 2565 เนี่ยรถยนต์ในตระกูล Yaris มียอดขายสะสมในบ้านเราสูงถึง 418,000 กว่าคันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่ารถคันนี้ต้องมีอะไรดีพอสมควรที่จะครองใจลูกค้าชาวไทย เราไปดูกันค่ะว่ารถคันนี้มีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะสำหรับจุดเด่นของรถยนต์ Eco Car นะคะ ก็คือความเป็นรถยนต์นั่งขนาดเล็กนะคะ Yaris Hatchback เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับคอนเซปต์ Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะนะคะ เรามาดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันนี้จะมีอะไรกันบ้างค่ะ มาเลยค่ะ เริ่มกันที่ความเปลี่ยนแปลงด้านนอกนะคะสำหรับเวอร์ชันนี้เขาเน้นการพัฒนามาใน 3 ส่วนหลักๆนะคะ ก็คือ 1 เรื่องของการดีไซน์ภายนอกธีมการออกแบบของเขาเนี่ยจะเน้นให้ความรู้สึกปราดเปรียวน่าขับขี่กับการดีไซน์ โดยเฉพาะในส่วนของกระจังด้านหน้าเนี่ยเขาดีไซน์ใหม่นะคะ มาเป็นเทรนด์ใหม่ของ Toyota เลยค่ะ ก็คือตัว Hammerhead Design นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED พร้อม Daytime Running Light นะคะ ส่วนกันชนด้านท้ายเนี่ยดีไซน์ใหม่ออกแบบมาเป็นในสไตล์เฉพาะตัว แล้วก็มีการตกแต่งด้วยตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ เวอร์ชันนี้เขามีสีใหม่เข้ามาด้วยก็คือสีชานม แล้วก็มีในส่วนของสี two-tone เข้ามาสำหรับเวอร์ชันนี้ ภายในห้องโดยสารเองเนี่ยวัสดุภายในห้องโดยสารเนี่ยจะมีให้เลือกหลากหลายเกรดแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาหลักๆ ก็คือในตัวของโทนสีภายในห้องโดยสารเนี่ยค่ะซึ่งดีไซเนอร์เนี่ยเขาจะใช้โทนสีดำมาสลับกับตัวสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีตัวเส้นคาดที่เขาเรียกว่าตัว ribbon เนี่ยค่ะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆมาเป็นตัวตัดภายในห้องโดยสารจะช่วยเพิ่มในเรื่องของความรู้สึกเรียบหรูแล้วก็ดูน่าค้นหานะคะ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยเองเนี่ยเขาจัดเต็มกับในส่วนของ Toyota Safety Sense นะคะ มีตัว Blind Spot มีตัวของระบบ RCTA นะคะเข้ามาช่วยป้องกันการลื่นไถลตรงนี้ก็เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ กล้องมองรอบคันตรงนี้ Toyota เพิ่มเข้ามานะคะ ในส่วนของหน้าจอสัมผัสเนี่ยค่ะเพิ่มมาจากขนาดตัวรุ่นสตาร์ทเนี่ยอยู่ที่ 7 นิ้ว แต่สำหรับรุ่นนี้ที่เรามารีวิวกันเนี่ยนะคะ เป็นขนาดหน้าจออยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของอุปกรณ์เชื่อมต่อแบบ USB Type C นะคะ เข้ามาสำหรับในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังให้ด้วย ตรงนี้เขามีเพิ่มเข้ามาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะชอบมากๆเลย เพราะว่า Toyota เองเนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำให้ Yaris ทั้ง 2 เวอร์ชันก็คือในรุ่นของซีดานแล้วก็แฮชแบ็กเนี่ยกลับมาครองใจลูกค้าชาวไทยได้อีกครั้งหนึ่ง ก็คือเขาเลือกที่จะมอบความคุ้มค่าให้กับลูกค้าชาวไทย โดย Toyota เชื่อว่าเขาอะกลับไปมองในเรื่องของ Economy of Scale คืนความคุ้มค่าให้กับลูกค้าก่อนนะคะ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ผลประโยชน์เองก็จะตกกลับมาที่ลูกค้านะคะสำหรับความคุ้มค่าที่มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED ล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้ว เสาอากาศแบบครีบฉลาม ช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบ USB Type C สำหรับผู้โดยสารตอนหลังแตรเป็นแตรแบบใหม่นะคะ เขาใช้เป็นแตรแบบ Trumpet Horn นะคะ เสียงค่อนข้างจะนุ่มนวลเลยทีเดียว หน้าจอแบบสัมผัสนะคะ ในส่วนของ Yaris เวอร์ชันนี้นะคะ ก็คือตัว Yaris Hatchback เนี่ยจะมีให้เลือก 3 แบบ 3 สไตล์ ก็คือความเรียบหรู ความสปอร์ต และความพรีเมียมค่ะ แน่นอนค่ะ กับตัวรุ่นย่อยเนี่ยเขามีเริ่มต้นมาที่ตัวรุ่นสปอร์ตเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ ที่จะมาตั้งแต่ตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED แล้วก็ตัวล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วนะ ส่วนภายในห้องโดยสารเป็นสีดำ ถัดมานะคะ อัพขึ้นมาหน่อยก็คือรุ่น Smart ภายในห้องโดยสารเป็นสีดำนะคะสำหรับรุ่น Smart นะคะ Toyota เพิ่มปุ่ม Push Start แล้วก็ตัว Smart Entry เข้ามาให้ แล้วก็ตัวหน้าจอสัมผัสเนี่ยเขาอัพขนาดมาเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ ถัดมาอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ก็คือรุ่นพรีเมียม Toyota อัพตัวหน้าจอสัมผัสขยับขึ้นมาเป็น 9 นิ้วนะคะ แล้วก็มีตัว Blind Spot แล้วก็ระบบ RCTA เข้ามาให้ รวมทั้งระบบของกล้องมองรอบคัน ส่วนสีภายในห้องโดยสารเนี่ยค่ะ เป็นสี two-tone เน้นโทนน้ำตาลตัดกับสีดำนะคะ ส่วนรุ่นท็อปหรือรุ่นพรีเมียม S เนี่ยค่ะ ก็คือภายในห้องโดยสารมี 2 แบบให้เลือกนะคะ คือสี two-tone แดงดำแล้วก็ภายในสีแดงล้วนนะคะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของชุดแต่งที่ Toyota ตั้งใจแต่งมาให้เสร็จสรรพจากโรงงาน ให้เราเลือก 3 แบบ 3 สไตล์ค่ะ ส่วนของเครื่องยนต์นั้นไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก ยังคงใช้เครื่องยนต์เดิมก็คือเครื่องยนต์รหัส 3NR FKE รุ่นเดียวกับตัว Yaris Hatchback เวอร์ชันก่อนนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร แบบ 4 สูบแถวเรียงดอส 16 วาล์ว ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 92 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 109 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบนะคะทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT-I นะคะ แล้วก็มีตัวระบบ Shift Lock เข้ามาให้ด้วย รถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ ความจุของถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 42 ลิตรนะคะ Toyota จะเคาะราคาออกมาเท่าไหร่นะคะ ส่วนวันนี้ดิฉันวุฒินีทับทองและประชาชาติธุรกิจคงต้องลากันไปก่อน ครั้งหน้าแน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวเราจะมีรีวิวฉบับเต็มในการทดสอบการขับขี่ของเจ้ายาริสแฮชแบ็กเวอร์ชันนี้มาให้ชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ